สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพชรชี้ทางพยากรณ์นะครับ อ่ารอบนี้มาช้าหน่อยพอดีสุขภาพไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาฟังเรื่องหลอนๆกันบ้างนะครับ ก็ไม่หลอนเท่าไหร่ แต่ว่าอบอุ่นด้วยความรักมากกว่านะครับ กับเรื่องนี้นะครับ ความรักของพ่อ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีก่อนนะครับ สมัยตอนนั้นยังอยู่ตึกเก่า ก็จะเป็นคอมอยู่ข้างล่าง อ่า เวลาเลิกงานก็จะนั่งเล่น นั่งเล่นคอม นั่งเล่นเกมอะไรไป อ่า ต้องบอกก่อนว่าตัวบ้านนี่มันจะมีเป็นตึก แต่มันจะมีด้านหน้าคือเป็น เป็นรั้วเหล็กนะครับ รอบ แล้วก็เวลา เวลาเราปิดร้านเราก็จะปิดประตูเหล็กนะครับ เป็นรั้วเหล็ก ไม่ ไม่สูงมากนักนะครับ แต่ก็พอเป็นเขตให้เห็นว่าอาจจะนี่เป็นส่วนสัดส่วน พอเราปิดรั้วเหล็กแล้วข้างหน้าก็จะเป็นประตูกระจกนะครับ ประตูกระจกใส แล้วก็มีผ้าม่านอีกทีหนึ่งด้านหน้า ถ้าเราปิดร้านแล้วปิดไฟมันก็จะมืดมองไม่เห็นอะไร เพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องเอา อ่า ประตูบานเลื่อนที่เป็นเหล็กลงก็ได้นะครับ เพราะว่าข้างหน้าก็จะมีประตูรั้วเหล็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาปิดร้านอะไรก็จะนั่งเล่น นั่งเล่นเกม นั่งเล่นคอมอยู่ข้างใน ก็เปิดไฟดวงเดียว แล้วก็นั่งข้างล่าง แล้วก็ถึงเวลาก็ปิดคอมขึ้นไปนอนข้างบนนะครับ อันนั้นก็เหมือนเดิมปกติเล่น กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ อ่า รู้สึกว่าเป็นเกมโมบ้านะครับ อ่า กำลังบวกกันเลย ประมาณตีสองครึ่งกว่าๆแล้วเนี่ยแหละ ประมาณตีสองกว่าๆ อ่า ตีสองครึ่ง ไม่แน่ใจเท่าไหร่นานมากแล้วเรื่องนี้ ตอนที่ อ่า กำลังเล่นเลย เอาใส่เป็นทีมเลย เปิดให้เพื่อนเข้าไปใส่กันอย่างดี ต้องบอกก่อนว่า เวลาเราเล่นเราจะไม่ใช้ลำโพง จะเป็นหูฟังแล้วมีไมค์ เพราะว่ามันต้องสื่อสารคุยกับคนในทีม หูฟังนี่ก็คือเป็นหูฟังแบบครอบนะครับ ใหญ่ก็คือปิดครอบหูเลย ซึ่งเสียงที่อยู่ภายนอกจะเข้ามาในหูใน อ่า ทำให้เราได้ยินเสียงภายนอก แทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ก็คือลดเสียงรบกวนรอบข้างออก ก็คือได้ยินเฉพาะเสียงเกมชัดเจนขึ้น แล้วก็มีไมค์คุยกับคนในทีม อ่า ตอนนี้กำลังบวกเลย นั่งเล่นไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนเอามือ เคาะ ประตูกระจก ซึ่ง เราใส่หูฟังอยู่ถูกไหมครับ มันต้องแทบไม่ได้ยินเสียงเลยคนเอามือเคาะกระจกเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ยินเสียง แล้วประตูก็ไม่ได้ใกล้กับคอมด้วยค่อนข้างห่างหลายเมตรเหมือนกันประมาณ หกเจ็ด เมตรเพราะนั้นมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ยินเสียงชัดขนาดนี้ แต่จิตนะมันไวมากเลยนะ พอได้ยินเสียงปั๊บจิตมันบอกขึ้นเลยว่าเป็นคนลักษณะประมาณนี้เคาะแต่เราก็ตอนนั้นเราเล่นเกมอยู่เลยไม่สนใจอะไรก็ช่างจิตปล่อยไปแต่จิตก็เตือนขึ้นมาแล้วนะ เล่นกันอ่ะไม่สนใจก็มองดูไม่มีอะไรโล่งไม่มี เล่นต่อ อ่าเปิด skill ใส่กันใส่กันตื้อตัดตื้อตัดสักพักหนึ่ง เสียงเคาะมาอีกแล้ว ซึ่งเหมือนเดิมได้ยินชัด มันเป็นไปไม่ได้ที่ใส่หูฟังครอบหูแล้วมันจะได้ยินชัดขนาดนี้ แล้วมันมีเสียงเกมเสียงอะไรอยู่ รอบนี้จิตบอกชัดเจนเลยว่า คนที่มาเคาะเป็นผู้ชายสูงอายุหน่อยผอมๆผิวคล้ำ และไม่ใช่คน จิตเขาไวมาก เราก็อืม อะไรเนาะ ก็เลย มองดูอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นอะไร คราวนี้ก็เลย ถอดหูฟังเล่นเลยอ้าวอยากรู้มันจะเป็นอะไรนะครับถอดหูฟังเล่นเลย กำลังเล่นเล่นไปสักพักหนึ่ง อ่ะได้เสียงมาอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเคาะ เป็นเสียงผู้ชายพูดข้างหูเลยว่า ฝากบอกลูกด้วยให้ตั้งใจเรียน ชัดมากเลยเป็นเสียงพูดอย่างเงี้ย ฝากบอกลูกด้วยให้ตั้งใจเรียน เสียงผู้ชายพูดข้างหูเลย ซึ่งเรานั่งอยู่คนเดียวมองดูกระจกไม่มีอะไร เออ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า มีไอ้น้องอยู่คนหนึ่งที่มันอยู่ท้ายซอยไง พ่อเขาเพิ่งเสีย ได้ไม่กี่วัน เขาคงเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับแต่รู้จักแต่ตัวน้องเขาน้องผู้ชายค่อนข้างเกเรหน่อยติดศูนย์หลายตัว เราไม่รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวแต่ประมาณว่า พ่อเขาเคยเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้อ่าตรงร้านอ่าร้านเราอยู่นี่เขาก็คิดว่าลูกเขาเคยมาหามารู้จักกับเรา เห็นว่าเรารับได้เขาก็เลยมาบอก ให้เป็นสื่อไปบอกลูกเขา อ่าแค่นั้นแหละ เราก็เลยตอบกลับไป ขนาดคุณเป็นพ่อเขายังไม่ฟังคุณเลย เขาจะฟังฉันเหรอ อ่าตอบอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจนั่งเล่นเกมต่อ <laughs> หน้ามึนไหม เออ แต่ก็คิดในใจเออเดี๋ยวจะบอกให้หรอกก็เจอนะ แล้วประมาณตีสามกว่าๆก็ ปิดคอมคืออ่า ขึ้นไปนอน วันต่อมาก็รอเมื่อไหร่ไอ้น้องคนนี้มันจะผ่าน อ่าปรากฏว่ามันผ่านนู่นเกือบสองทุ่มนู่น วันนี้ไม่รู้มันผ่านเพราะเราอยู่ข้างหน้าด้านหน้าซอยมันต้องผ่านด้านหน้าเราก่อน ก็แวะมาคุยด้วยก็เลยบอกว่าเอ้ยแก เมื่อคืนนี้พ่อแกนะฝากมาบอกนะว่าให้ตั้งใจเรียน มันก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งไอ้น้องก็เลยเล่าให้ฟังว่า อ่า เมื่อวานเนี้ยมันรู้สึกว่าพ่อมันนะกลับมาแต่พยายามจะเข้าบ้านแล้วเข้าไม่ได้ ก็เลยเดินทั้งซอยเลยก็คือตั้งแต่ท้ายซอยบ้านอยู่ท้ายซอยนะจนถึงหน้าปากซอย เมื่อคืนก่อนเมื่อคืนที่เราเจอนะ ใครออกมาข้างนอก จะเจอพ่อของน้องคนนี้ทุกคน ใช่แล้วมีคนเจอประมาณ สองสาม คน เห็นเลยว่าเป็นผู้ชายเดินอยู่ก็เลยเข้าไปทักเห็นเดินตอนกลางคืน เขาก็จำได้ว่าคนนี้เสียชีวิตไปแล้วก็แหกปากร้องลั่นเลย เออว่าพ่อมึงหลอกกูแล้วพ่อมึงหลอกกูแล้ว <laughs> ก็มีคนเจอประมาณ สองสาม คนแต่เราก็บอกว่าเออได้ยินแต่เสียงนะเขามาบอกว่าให้ตั้งใจเรียน มันก็บอกว่าพยายามตั้งใจอยู่พี่อะไรก็อย่างเงี้ยแล้วก็เออทนอ่าทนเอาเพราะว่าการศึกษามันสำคัญมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็มหกใช่ไหมวุฒิมหกมสามขั้นต่ำแล้วถ้าจะให้ดีเป็นมหกเวลาไปสมัครงานที่ไหน หรือถ้าจะดีกว่านี้ก็คือถ้าไม่ใช่เป็นปวชปวสก็ปริญญาตรีนะครับมันถึงจะช่วยในเรื่องของการหางานเวลาไปแข่งไปสู้กับเขา อ่า ก็คือกลายเป็นจบเรื่องของเราสักพักหนึ่งวันอ่าผ่านไปจนถึงวันเขาที่เขากำหนดเผา ปรากฏว่าพ่อเขา ไปเข้า ไปเข้าน้องสาว ไปเข้าญาติ ร้องห่มร้องไห้ร้องหาลูกกันใหญ่เลยเป็นลูกคนเล็กเออพูดลักษณะเหมือนกับที่พ่อเขาพูดทุกอย่าง เออบอกว่าพ่อเขาเป็นห่วงอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า ก็เป็นเรื่องสั้นเอามาเล่าให้ฟังควันหลงวันพ่อว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็รักลูกเขาก็รักลูกเขาทุกคนเพียงแต่ว่าอาจจะมีบ้างในเรื่องของการแสดงออกที่ ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแสดงออกมากบางคนอาจจะแสดงออกน้อยหรือบางคนไม่แสดงออกเลยแต่ลึกๆในใจแล้วเขาก็เป็นห่วงทุกคนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดน้อยใจบางคนอาจจะได้มากได้น้อยแตกต่างกันไปเพราะเขาอาจจะมีคนเอ่อชอบไม่ชอบแล้วแล้วแต่เพราะว่าเรื่องของกรรมด้วยบางคนเป็นบุญสัมพันธ์กรรมเก่ามาก็ทำให้รักใครเป็นพิเศษบางคนก็อาจจะ คิดว่าพ่อแม่ไม่รักบ้างแต่ถ้าเขาไม่รักเขาเอาขี้เถ้ายัดปากข้าตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่เลี้ยงคุณมาโตขนาดนี้หรอกครับ เพราะนั้นมันก็มากน้อยไปตามกรรมเพราะนั้นไม่ต้องไปอ่า ไม่ต้องไปอคติไม่ต้องไปคิดตรงนี้ให้ คิดซะว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดนะครับ โดยส่วนตัวเองนี่ก็ไม่ใช่ลูกคนโปรดเหมือนกัน แต่เราก็ทำของในส่วนของเราเต็มที่ ไม่ใช่ไปคิดว่า เออ คนนั้นคนนี้ไปรักกันมากกว่าอะไรอย่างนี้ อย่า อย่าไปคิดอย่างนั้น ยังไงก็เป็นครอบครัว คนในครอบครัว ทุก เริ่มทุกอย่างคุณจะไปชอบคนนั้นชอบคนนี้ แต่ว่าคุณไม่เคยเลี้ยงดูพ่อแม่คุณเลย อันนี้ก็ไม่ไหวนะ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ครอบครัวก่อน ถ้าสถาบันครอบครัวดีทุกอย่างมันก็ดี แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นรักคนรอบข้าง รักสังคมนะครับ ค่อยๆกระจายไปจุดเริ่มต้นที่ครอบครัว วันหนึ่งที่คุณมีลูกแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าพ่อแม่ค่ะ เขารู้สึกยังไง ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงกับมีลูกหรอก แค่คุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือว่ารู้สึก อ่า ชอบพอใจเพื่อนฝูงหรือรุ่นน้อง แค่เขามีเรื่องอะไรคุณก็รู้สึกเจ็บปวดแทนเขาแล้วนั่นแหละ โดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงนี่จะรู้กันเลยว่า เวลาเห็นสัตว์เลี้ยงเขารู้สึกไม่สบาย หรือว่าโดน อ่า มีแผลอุบัติเหตุอะไรคุณจะรู้สึกสงสารเขาเหมือนกัน ถ้าเป็นพ่อแม่ยิ่งหนักกว่าอีกนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันไว้ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ <laughs> อู่วันยี่สิบเท่าไหร่เนี่ย สิบสาม แล้วถึงจะเล่า เพราะว่าเสียงไม่มีจริงๆ เพราะว่าโดนหลายเรื่องเหมือนกัน ก็เพิ่งจะมารู้ตั้งแต่ว่าทำเป็นยู อ่า เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละนะ ว่าเสียง เสียงมันมีค่าขนาดนี้ แต่ก่อนใช้เสียงแหกปงแหกปากอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่พอมา อ่า แต่พอมาเป็น อ่า ยูทูบเบอร์นี่รู้สึกว่าเสียงมีค่า ต้องเก็บเสียงไว้ทำคลิปมากๆ แล้วถ้าเจ็บคอนี่พูดไม่ไหวก็โอ้โห แค่บางทีคุยกับลูกค้านี่ก็เหนื่อยแล้ว แต่เราต้องมาทำคลิปด้วย เพราะว่าบางอย่างมันก็พิมพ์ พิมพ์อย่างเดียวมันก็ไม่ มันก็ไม่เข้าใจ มันก็ไม่ชัด ไม่เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ในแฟนเพจก็จะเห็นว่ามีโพสต์ค่อนข้างบ่อย เพราะเราพูด เราเจ็บ เราเจ็บคอ เราพูดไม่ได้ เราก็อาศัยโพสต์พิมพ์ข้อความเอาแทนนะครับ อ่ะ ก็สำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หรือว่าอยากจะพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์อ่านเรื่องราวอื่นๆ โพสต์ต่างๆ รวมถึงถ้าติดต่อดูดวงได้ที่แฟนเพจเพชรชี้ทางพยากรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังครับ